ปัญหาผิวที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากฮอร์โมนที่ไม่สมดุล ยิ่งปล่อยไว้นาน ร่างกายก็ยิ่งพังพังพังสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับปาล์มแล้วก็ช่อง Miss P Diary อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาผิวดีกว่าค่ะ ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ รวมไปถึงปัญหาเส้นผมด้วย เคยไหมคะที่บางทีแล้วเนี่ยเราบำรุงผิวแทบตายใช้ครีมบำรุงที่เรียกได้ว่าจัดเต็ม แต่ว่าใช้ไปแล้วนะคะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แถมยังมีปัญหาผิวจุกจิกจุกจิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนแบบว่าโอ๊ยท้ออะทำยังไงดี อยากมีผิวสวยอยากมีผิวละเอียดแบบคนอื่นเขาบ้าง เอาจริงๆแล้วนะคะ ปัญหาที่คุณเป็นอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่เราบำรุงไม่ดีก็ได้ แต่อาจจะเกิดจากปัญหาของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลค่ะ ในร่างกายคนเรานะคะ ก็จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ สามารถพบได้ทั้งในเพศชายและเพศหญิง เจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณ การแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิง ทั้งในเรื่องของการมีหน้าอกและการมีสะโพก ถ้าเกิดเราดูแลร่างกายไม่ดีนะคะทำให้ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยผลิตออกมาได้น้อยลง เราก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาผิวที่ตามมามากมายนะคะ อย่างเช่น การมีขนขึ้นในบริเวณที่แบบไม่เคยมีมาก่อนนะคะ อย่างแบบมีหนวดขึ้นบนใบหน้า มีปัญหาผิวหน้าที่มันมากกว่าเดิม มีปัญหารูขุมขนกว้าง ผิวแห้ง หยาบกร้าน รวมไปถึงประจำเดือนที่มาไม่ปกติ แล้วก็ปัญหาผมร่วงด้วยสำหรับผู้ชายคนไหนนะคะ ที่อยากที่จะมีผิวที่ดี ผิวที่เนียนละเอียดนะคะ มีความละมุนนีทั้งตัวที่มากขึ้น ก็ควรที่จะมีเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้ด้วยค่ะ ส่วนการที่จะปรับให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยกลับมาสมดุลได้เหมือนเดิมนะคะ เราต้องทำการดูแลร่างกายเป็นอย่างดีค่ะ กินให้พอ กินสารอาหารที่มีประโยชน์ นอนให้พอเพื่อให้ร่างกายเนี่ยผลิตฮอร์โมนออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องไม่เครียดด้วย แต่ว่าทีนี้เนี่ยกว่าที่เราจะ ปรับการใช้ชีวิตของเราให้กลับมาผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้เป็นปกติ มันก็ต้องใช้เวลานานค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้สุขภาพเนี่ยกลับมาดีขึ้นแบบที่ทันใจวัยรุ่น ปาล์มก็มีอาหารเสริมมาแนะนำนั่นก็คือฟีโรเน่พลัสตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ แล้วก็ยังใช้สารสกัดที่มาจากธรรมชาติค่ะ ไม่ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์จึงปลอดภัยมากกว่าค่ะสำหรับสารสกัดหลักๆนะคะ ที่ใส่อยู่ในฟีโรเน่พลัสก็จะเป็นสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลือง แล้วก็ตังกุย มีส่วนประกอบของไฟโตเอสโตรเจน เป็นฮอร์โมนจากพืชทำงานคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ร่างกายของเราเนี่ยผลิตได้ค่ะ ซึ่งจะช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเนี่ยกลับมาดีขึ้น นอกจากโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็ตังกุยแล้วนะคะ ในฟีโรเน่พลัสค่ะ เขาก็ยังใส่สารอาหารนะคะที่ดีต่อผิวอีกมากมายหลากหลายตัวเลย อาทิเช่นคอลลาเจน zinc นะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องสิวด้วย แล้วก็วิตามินซีค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นเป็น antioxidant ที่ดีเยี่ยมเลย แล้วก็ยังมีสารสกัดจากทับทิมแล้วก็เปลือกสนด้วยค่ะ ซึ่งดีต่อผิวของเรามากๆ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะคะ อันนี้เป็นกล่องแพ็คสามสิบ เม็ด เปิดกล่องมาก็จะมีวิตามินบรรจุอยู่นะคะหนึ่งซองอย่างนี้ทั้งหมด สามสิบ เม็ด
เขาจะใช้แคปซูลไซส์ ศูนย์ศูนย์ ทำให้ทางแบรนด์นะคะ สามารถใส่สารสกัดบำรุงได้อัดแน่น เต็มที่เต็มแคปซูลเลย
โดยส่วนตัวของปาล์มนะคะทานหมดไปแล้วหนึ่งกล่องค่ะตอนนี้กำลังเริ่มกล่องที่สองพบว่าปัญหาในเรื่องของความมันบนใบหน้าค่ะมันลดลงได้จริงๆและเมื่อความมันบนใบหน้าลดลงโอกาสที่จะเกิดปัญหาสิวเนี่ยก็ลดลงไปด้วยความมันบนหนังศีรษะก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะซึ่งช่วยในเรื่องของปัญหาผมร่วงได้ดีมากๆนะคะทานติดต่อกันหมดกล่องแล้วนะคะด้วยความที่หน้ามันมันน้อยลงมันก็ทำให้รูขุมขนเนี่ยมันไม่ต้องผลิตน้ำมันออกมาเยอะไอรูขุมขนที่มันเคยขยายขยายอยู่อะค่ะมันก็จะกระชับขึ้นมันทำให้ผิวเนี่ยดู smooth ขึ้นเรียบเนียนขึ้นดูอิ่มฟูแล้วก็ดูสุขภาพดีมากขึ้นสำหรับอาหารเสริมฟีโรเน่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าทานได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ทานได้ทั้งผู้หญิงค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะก็จะได้ผลลัพธ์อย่างที่ปาล์มบอกมานะคะส่วนผู้ชายค่ะถ้าเกิดใครที่อยากมีความเนียนนีมีผิวที่ละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะคือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับว่าเติบโตไปแล้วเราจะออกจากดักแด้แล้วก็เป็นสาวผิวสวยนะคะก็แนะนำว่าให้ลองทานฟีโรเน่ดูเพื่อเป็นการเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนให้กับร่างกายของเราค่ะโดยสามารถเริ่มทานได้นะคะตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีเป็นต้นไปทานเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นตอนท้องว่างหรือว่าก่อนนอนค่ะสำหรับน้องผู้ชายนะคะที่ทานฮอร์โมนตัวอื่นอยู่นะคะแล้วบอกว่าสนใจอยากจะทานฟีโรเน่ทานได้ไหมบอกเลยว่าทานได้นะคะสามารถทานควบคู่กันไปได้เลยค่ะรวมไปถึงสำหรับคุณพี่นะคะที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงวัยทองค่ะการทานฟีโรเน่พลัสจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการเกิดอาการร้อนวูบวาบในช่วงของวัยทองได้แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะทานฟีโรเน่พลัสตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการเสริมฮอร์โมนในร่างกายคนที่มีโรคประจำตัวคนที่ทานยาบางประเภทอยู่ปาล์มอยากแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะทานเพราะว่าสารสกัดบางตัวนะคะอาจลดประสิทธิภาพของยาที่คุณกำลังได้รับอยู่ค่ะปาล์มอยากให้ทุกคนค่ะที่สนใจจะทานอาหารเสริมนะคะเอ่อทานแล้วได้ประสิทธิภาพได้ประสิทธิผลที่ดีคุ้มกับเงินที่จ่ายไปถ้าเกิดบางทีคุณป่วยด้วยโรคบางอย่างอยู่นะคะแล้ว เข้าใจว่ายามันไปตีกันอะแล้วคุณกินไปแล้วอะมันได้ผลที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าคนอื่นด้วยนะคะปาล์มก็อยากที่จะให้เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะมาลองทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Pherone Plus นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางดังนี้นะคะแล้วก็ปาล์มก็แปะช่องทางการซื้อฟีโรเน่พลัสของแท้นะคะไว้ใน description box แล้วนะคะแนะนำกันมาได้ค่ะว่าอยากให้รีวิวตัวไหนอะไรยังไงนะคะปาล์มก็ยินดีที่จะไปหามาลองไปหามาทดสอบให้ทุกคนดูค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะยังไงเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ